สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ต้องบอกว่าลึกลับ แล้วก็น่ากลัวมากๆเรื่องหนึ่งเลยในโลกของเรื่องลึกลับนะครับ คือเรื่องของบุรุษในชุดดำหรือ Man in Black ครับ ที่เราเรียกกันย่อๆว่า MIB
ค่ะ MIB นี่เป็นอะไรที่แบบคนพูดถึงเยอะมากนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่มีใครไปเจอ UFO มา
ใช่ครับครับ คือคำถามมันก็คือ พวกเขาเป็นใครกันแน่ แล้วมาทำไมต้องการอะไรจากคนที่เห็น UFO เนี่ยครับ ข้อมูลที่เราจะมาลองมาประติดประต่อกันวันนี้นี่ก็มาจากหลายที่เลยนะครับ น่าสนใจมากๆ
ใช่ค่ะ มีจากไหนบ้างคะ
ก็มีทั้งเอกสาร FBI เลยนะครับ ที่เขาเปิดเผยออกมาตามกฎหมาย FOIA อะครับ มีไฟล์ชื่อ Men in Black UFO Reports โดยเฉพาะเลย
อ๋อ ค่ะค่ะ เคยได้ยินอยู่
แล้วก็มีบันทึกมีคำให้การที่มันไปเกี่ยวกับโครงการ Project Blue Book ของกองทัพอากาศด้วย
อือหือโครงการศึกษา UFO อันโด่งดังนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีเอกสารจาก CIA ที่เกี่ยวกับปฏิบัติการทางจิตวิทยาเรื่อง UAP นะครับ จากห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ของเขาเลย
โห CIA ก็มีด้วยเหรอคะ
มีครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องเก่านะครับ มีกรณีใหม่ๆ อย่างภาพจากกล้องวงจรปิดโรงแรมก็มีเหมือนกัน
ยุคดิจิทัลก็ยังมีอยู่ว่างั้นเถอะนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือไม่ใช่แค่เล่าเรื่องอะนะครับ แต่เราอยากจะลองเอาข้อมูลพวกนี้มาต่อๆกันดูเผื่อจะเห็นภาพชัดขึ้นว่าเอ๊ะ MIB นี่มันคืออะไรกันแน่ มาจากไหน แล้วทำไมเจอทีไรคนต้องกลัว ต้องรู้สึกไม่ดีทุกที
ค่ะ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่มากกว่าแค่การขู่ธรรมดานะคะ
ใช่ครับครับ เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นนี่มันย้อนไปไกลเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เรื่อง MIB นี่จะเริ่มได้ยินชัดๆ ก็ช่วงหลังปี1950 เป็นต้นมาค่ะ คือเป็นยุคที่คนกำลังตื่นเต้นเรื่อง UFO กันมากในอเมริกา โดยเฉพาะหลังเหตุการณ์ที่รอสเวลล์ปี 1947 นะคะ
อ๋อ ยุคเฟื่องฟู UFO เลย
ใช่ค่ะ ทีนี้ก็เริ่มมีรายงานจากคนที่อ้างว่าเห็น UFO ทั่วประเทศเลยนะคะ คนเล่าถึงเรื่องแปลก ๆ ที่ตามมา คือมีผู้ชายใส่สูทดำสนิทมาหาถึงบ้านหรือที่ทำงานอะไรแบบเนี้ยค่ะ
แล้วการมาเยือนของเขานี่มันเป็นยังไงครับทำไมคนถึงกลัวกันขนาดนั้น
คือรูปแบบที่เจอบ่อยๆ ในรายงานยุคแรก ๆ นะคะ คือชายพวกเนี้ยมักจะมากัน 2 หรือ 3 คน แล้วที่แปลกคือเขารู้ข้อมูลส่วนตัวของคนที่เจอ UFO หมดเลยค่ะ ทั้งๆที่แบบไม่เคยแนะนำตัวไม่เคยโชว์บัตรอะไรเลยว่ามาจากไหน
โห รู้ข้อมูลส่วนตัวเราหมดเลย
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นการ ข่มขวัญกดดันทางจิตวิทยาตั้งแต่แรกเจอเลย เขาก็จะมาถามว่าเห็นอะไรไปบ้าง และสุดท้ายก็จะแบบทิ้งท้ายด้วยคำเตือน หรือบางทีก็ขู่เลยนะคะว่าห้ามไปบอกใครเรื่องนี้เด็ดขาด
โอ้โห แค่ฟังก็อึดอัดแล้วนะครับ นี่เหมือนโดนคุกคามแบบไม่รู้ตัวเลยว่าใคร แล้วมันมีเอกสารทางการอะไรมายืนยันเรื่องพวกนี้ไหมครับ อย่างที่เมื่อกี้บอกว่ามีเอกสาร FBI
มีค่ะ อันนี้น่าสนใจมากเลย คือปี 1976 เนี่ย FBI เขาปล่อยเอกสารออกมา 22 หน้าค่ะ ภายใต้กฎหมาย FOIA ชื่อไฟล์ก็ตรงตัวเลย Men in Black UFO Reports
ชื่อตรงตัวเลย
ใช่ค่ะ เนื้อหาส่วนใหญ่ก็เป็นการรวบรวมรายงานที่มีลักษณะคล้ายๆกัน คือ 1 คนที่เจอมักจะเป็นคนที่เคยรายงานเรื่อง UFO ไปแล้ว แต่แบบทางการไม่สนใจหรือตอบไม่เคลียร์
อือหือ
2 คือหลังจากนั้นไม่กี่วัน2-3วันนี้ ก็จะมีชายชุดดำแปลกหน้ามาหาถึงบ้านหรือที่ทำงาน
ครับ
แล้วก็ 3 คือบางทีคนพวกนี้อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่กองทัพอากาศบ้าง หน่วยงานรัฐอื่นๆบ้าง แต่พอไปเช็คดูจริงๆอะค่ะไม่เจอชื่อคนพวกนี้ในระบบข้าราชการเลย
อ้าว ไม่เจอชื่อ จุดนี้สำคัญมากเลยนะครับ ถ้าไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐจริง ๆ แล้วเขาเป็นใครกันแน่ ไปเอาอำนาจมาจากไหน
นั่นสิคะ
แล้วทำไมต้องทำตัวลึกลับปิดบังขนาดนั้นด้วยล่ะครับ
นี่แหละค่ะคือคำถามใหญ่ที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจนเลย การที่ไม่มีชื่อในระบบเนี่ย มันก็เลยทำให้เกิดทฤษฎีไปต่างๆ นานาเลยค่ะ เอกสาร FBI ชุดนี้เขาไม่ได้บอกนะคะว่า MIB คือใคร แต่เป็นการยืนยันว่า FBI รับรู้แล้วก็บันทึกปรากฏการณ์ MIB นี้ไว้จริง ๆ
อ๋อ คือ FBI รู้ว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น แต่ก็ไม่ได้สรุปว่าเป็นใคร
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็แสดงว่าไม่ใช่แค่เรื่องเล่าปากต่อปากแล้วนะคะ แต่เป็นสิ่งที่หน่วยงานระดับสูงเขาสนใจอยู่เหมือนกัน แม้จะยังหาข้อสรุปไม่ได้
และทีนี้ลักษณะท่าทางของ MIB ที่พยานเล่าๆกันมา มันยิ่งทำให้เรื่องมันดูเหนือจริงเข้าไปอีกใช่ไหมครับ ที่ว่าดูไม่เหมือนคนปกติ
ถูกต้องเลยค่ะ คือคำบรรยายจากพยานหลายคนหลายเหตุการณ์หลายช่วงเวลาเนี่ย มันดันมาสอดคล้องกันแบบน่าแปลกใจมาก
เช่นอะไรบ้างครับ
ผิวค่ะ ผิวจะซีดมาก ซีดเผือดเลย เหมือนคนไม่เคยโดนแดดเลย บางทีก็บอกว่าเหมือนผิวพลาสติกหรือขี้ผึ้ง
โห ผิวเหมือนขี้ผึ้ง
ค่ะ แล้วก็ดวงตา บางทีก็เบิกกว้าง ไม่ค่อยกระพริบตา หรือบางทีก็ใส่แว่นดำตลอดเวลาแม้จะอยู่ในที่ร่ม น้ำเสียงก็เหมือนกันค่ะ หลายคนบอกว่าราบเรียบมาก ไร้อารมณ์ เหมือนหุ่นยนต์ หรือเหมือนคนที่ท่องสคริปต์มาเป๊ะๆ พูดช้าๆ เป็นคำๆ
การพูดเหมือนหุ่นยนต์นี่น่าสนใจนะครับ มันฟังดูเชื่อมโยงกับที่บางคนสงสัยว่าอาจจะไม่ใช่คนหรือเปล่า
ใช่เลยค่ะ มีรายงานเคสหนึ่ง พยานเล่าว่า พอเขาถามชื่อ ถามหน่วยงานต้นสังกัดของชายชุดดำคนนั้น อีกฝ่ายนิ่งไปเลยค่ะ ประมาณ 3-4 วินาที
นิ่งไปเลย
ค่ะ เหมือนกำลังประมวลผลอะไรบางอย่าง ก่อนจะตอบกลับมา ประมาณว่าข้อมูลนั้นไม่จำเป็นสำหรับคุณ หรือเราได้รับคำสั่งไม่ให้เปิดเผยอะไรทำนองนี้
อืมหือ
ปฏิกิริยาที่มันดูdelay delay แบบนี้ บวกกับลักษณะทางกายภาพที่มันดูแปลกๆเนี่ยค่ะ มันก็เลยทำให้เกิดทฤษฎีที่ไปไกลกว่าแค่เจ้าหน้าที่รัฐธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นแบบหุ่นยนต์ชีวภาพ หรือสิ่งมีชีวิตนอกโลก ปลอมตัวมา หรืออาจจะเป็นแค่ภาพหลอนที่เกิดจากจิตใจหลังเจอเรื่อง UFO ก็เป็นไปได้ค่ะ
โห มันไปได้ไกลขนาดนั้นเลยนะครับ แล้วมีเคสไหนที่มันดูอุกอาจหรือว่าแปลกมากๆ จน FBI ต้องบันทึกเป็นเรื่องเป็นราว แล้วส่งรายงานถึงระดับบอสใหญ่สุดเลยไหมครับ
มีค่ะ มีเคสที่ดังมากแล้วก็ถูกอ้างอิงบ่อยๆ เกิดขึ้นปี 1967 ค่ะ มีเจ้าหน้าที่พิเศษ FBI ชื่อ Guy Hottel เขาส่งบันทึกข้อความหรือ memo เนี่ย ตรงถึง J. Edgar Hoover เลยนะคะ ซึ่งตอนนั้นเป็นผอ. FBI
ส่งตรงถึงฮูเวอร์เลย แสดงว่าเรื่องไม่ธรรมดาแน่
ใช่ค่ะ ในรายงานแจ้งว่าได้รับข้อมูลมาว่ามีประชาชนในรัฐนิวเม็กซิโก ถูกคุกคาม หลังจากไปรายงานว่าเห็นแสงประหลาดบนท้องฟ้า ซึ่งก็น่าจะหมายถึง UFO นั่นแหละค่ะ
ๆ ครับครับ แล้วในบันทึกนั้นเขาเขียนว่ายังไงบ้างครับรายละเอียดมัน
รายละเอียดน่าขนลุกมากค่ะ Hottel เขียนว่า MIB 2 คนไปพบพยานคนนั้น แล้วก็พูดด้วยเสียงเหมือนเครื่องจักร machine like voices
เหมือนเครื่องจักรอีกแล้ว
ใช่ค่ะ ตรงกับหลาย ๆ เคสเลย และที่พีคกว่านั้นคือ Hottel บันทึกไว้ว่า MIB 2 คนนั้น หายตัวไปจากลานจอดรถอย่างรวดเร็ว ราวกับละลายไปกับอากาศ
ฮะ หายตัวไปเลยเหรอครับ แบบละลายไปกับอากาศ
ค่ะคำว่า vanish into thin air เนี่ยเป็นสำนวนที่แบบน่าสนใจมากที่เจ้าหน้าที่ FBI ใช้ในรายงานทางการนะคะ
โอ้โห นี่มัน
เอกสารฉบับนี้ปัจจุบันก็ยังอยู่ใน FBI Vault นะคะ เป็นเอกสารที่เปิดเผยต่อสาธารณะไฟล์ชื่อ UFO Part 1 of 16 อยู่หน้า 66-67 และที่สำคัญคือจนถึงทุกวันนี้ FBI ไม่เคยออกมาบอกเลยนะคะว่าข้อมูลในบันทึกของ Hottel เนี่ยไม่จริง หรือเป็นเรื่องเข้าใจผิดอะไร
ไม่เคยปฏิเสธ
ค่ะ แค่บอกว่าตอนนั้นสืบสวนต่อไม่ได้แล้ว
โห การที่ไม่ปฏิเสธนี่มันตีความได้เยอะเลยนะครับ ทั้งๆที่รายละเอียดมันฟังดูเหนือธรรมชาติมากๆเลยนะ การหายตัวไปเฉยๆเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันยิ่งเสริมทฤษฎีว่าอาจจะไม่ใช่คนธรรมดาเข้าไปอีก
แล้วเรื่องนี้มันไปเกี่ยวอะไรกับโครงการศึกษา UFO อย่าง Project Blue Book หรือว่า CIA บ้างไหมครับ เพราะช่วงเวลามันดูใกล้ ๆ กันเลย
มีความเชื่อมโยงที่น่าสนใจเหมือนกันครับ คือมีการตั้งข้อสังเกตกันทีหลังว่า พยานหลายคนที่บอกว่าโดน MIB คุกคามเนี่ย เป็นคนกลุ่มเดียวกับที่เคยให้ข้อมูลหรือเคยติดต่อกับ Project Blue Book มาก่อน
อ๋อ คนที่เคยให้ข้อมูล Blue Book ใช่ค่ะ Blue Book นี่คือโครงการของกองทัพอากาศสหรัฐที่ตั้งขึ้นมาเพื่อรวบรวม วิเคราะห์ รายงานการเจอ UFO อย่างเป็นระบบเลยช่วงปี 1952 ถึง 1969 พอมีเรื่องทับซ้อนกันแบบนี้มันก็เลยเกิดคำถามว่า หรือว่า MIB จะเป็นเหมือน หน่วยเก็บกวาดที่ไม่เป็นทางการหรือเปล่า
หน่วยเก็บกวาด หมายถึงยังไงครับ
ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะว่า MIB คือเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบ หรืออาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ข่าวกรอง เช่นจาก CIA ที่ทำงานลับๆนะคะ หน้าที่คือไปประเมินหรือไปปิดปากพยานที่เคยให้ข้อมูลกับโครงการทางการอย่าง Blue Book
โดยเฉพาะคนที่อาจจะเห็นอะไรสำคัญสำคัญ
ใช่ค่ะ หรืออาจจะมีหลักฐานที่น่าเชื่อถือมากๆ อะไรแบบนี้ นอกจากนี้ก็ยังมีทฤษฎีที่ไปเชื่อมกับเอกสารของ CIA ที่พูดถึงเรื่องปฏิบัติการทางจิตวิทยา หรือ PsyOps ที่เกี่ยวกับ UAP ด้วยค่ะ
UAP นี่คือคำที่ใช้เรียก UFO ในปัจจุบันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นคำที่เป็นทางการมากกว่า
แล้วปฏิบัติการทางจิตวิทยาหรือ PsyOps นี่คือยังไงครับ หมายความว่า MIB อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนสร้างความกลัว หรือสร้างความสับสนเกี่ยวกับ UAP เหรอครับ
มีความเป็นไปได้ค่ะ ทฤษฎีนี้มองว่า MIB อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของหน่วยทดสอบการตอบสนองของสังคม อะไรทำนองนั้น คือจงใจสร้างสถานการณ์เผชิญหน้าที่มันดูน่ากลัว ดูแปลกประหลาด เพื่อจะดูว่าพยาน หรือสังคมโดยรวมเนี่ยจะมีปฏิกิริยายังไงกับข่าวหรือข่าวลือเรื่อง UAP
เหมือนเป็นการทดลองทางสังคมในชีวิตจริงเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ เพื่อประเมินผลกระทบแล้วก็หาวิธีควบคุมข้อมูลในอนาคตถ้าเกิดจำเป็นขึ้นมา แต่แน่นอนค่ะ ตามสไตล์องค์กรข่าวกรอง CIA ไม่เคยออกมายืนยันหรือปฏิเสธทฤษฎีพวกนี้เลยแม้แต่น้อย
โห ฟังดูซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากครับ แต่นี่เรากำลังคุยกันถึงเรื่องที่เกิดเมื่อหลายสิบปีก่อนเป็นหลักใช่ไหมครับ หรือว่าMIB นี่ยังมีปฏิบัติการอยู่ในยุคปัจจุบันที่เรามีกล้องมีอินเทอร์เน็ตกันหมดแล้ว
ก็ยังคงมีรายงานอยู่เรื่อย ๆ นะคะ แม้จะอาจจะน้อยลงกว่ายุคก่อนๆ แต่ก็มีเคสที่น่าสนใจ แล้วก็มีหลักฐานในยุคดิจิทัลด้วยค่ะ
จริงเหรอครับ
มีเคสหนึ่ง เกิดประมาณปี 2010 ค่ะ ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองไนแอกราฟอลส์มีภาพจากกล้องวงจรปิด ตรงล็อบบี้โรงแรมเลย บันทึกภาพผู้ชายสองคน รูปร่างสูงใหญ่ ใส่สูทดำเหมือนกันเป๊ะ เดินเข้ามาในโรงแรม
มีภาพจากกล้องวงจรปิดเลย โห แล้วในภาพมีอะไรผิดปกติครับ
พยานค่ะ ซึ่งเป็นผู้จัดการกับพนักงานต้อนรับของโรงแรม เขาให้การทีหลังว่าผู้ชายสองคนนี้ลักษณะน่าขนลุกมาก คือเขาบอกว่าดูเหมือนจะไม่มีคิ้ว ไม่มีขนตาเลย
ฮะ ไม่มีคิ้วไม่มีขนตา
ค่ะ แล้วก็ดวงตาโตผิดปกติ แล้วที่สำคัญคือ ยิ้มตลอดเวลา เป็นรอยยิ้มที่ดูฝืนๆ ดูผิดธรรมชาติมาก
ยิ้มตลอดเวลาแบบแปลก
ๆ ใช่ค่ะ แล้วเขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นใครมาทำอะไรชัดเจน แค่มาจ้องจ้องพนักงาน แล้วก็ถามคำถามแปลกๆ เกี่ยวกับแขกคนหนึ่งที่เคยมาพัก ซึ่งบังเอิญเป็นคนที่สนใจเรื่อง UFO พอดี ภาพจากกล้องวงจรปิดอันนี้ก็ถูกเอาไปลง YouTube นะคะ แล้วก็เป็นไวรัลอยู่พักหนึ่งเลย
ครับครับ เคยเห็นผ่านๆอยู่เหมือนกัน
ค่ะ แล้วก็มีรายงานตามมาว่า FBI เข้ามาขอเก็บสำเนาภาพจากกล้องไปตรวจสอบด้วยค่ะ
แล้วผลเป็นไงครับ FBI เจออะไรไหมหรือว่า
ก็ตาม step เดิมเลยค่ะ ไม่มีการเปิดเผยผลการตรวจสอบอะไรต่อสาธารณะเลย เรื่องก็เงียบไป
เงียบอีกแล้ว
ใช่ค่ะ รูปแบบที่แบบเข้ามาตรวจสอบอย่างเป็นทางการ หรือมีข่าวว่าตรวจสอบ แล้วก็ไม่มีอะไรคืบหน้าออกมาเลยเนี่ย มันเกิดขึ้นซ้ำๆกับเคส MIB ที่ดูมีหลักฐานชัดๆนะคะ มันยิ่งทำให้รู้สึกว่า เออ มันมีอะไรถูกปิดบังอยู่หรือเปล่า
โอ้โห ยิ่งฟังยิ่งรู้สึกว่ามันมีอะไรมากกว่าที่เราเห็นจริง ๆ นะครับ สรุปแล้วเนี่ยจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมานะครับ ทั้งเอกสาร FBI บันทึกของ Hottel เอง เรื่องที่เชื่อมกับ Blue Book กับ CIA ลักษณะที่พยานบอกว่าแปลกมาก ๆ ของ MIB จนมาถึงเคสในยุคใหม่ ๆ เนี่ย พอจะตั้งเป็นสมมุติฐานรวม ๆ ได้ไหมครับว่า ตกลง MIB นี้มันน่าจะเป็นอะไรกันแน่
จากข้อมูลทั้งหมดนะคะ มันก็พอจะชี้ไปที่สมมติฐานหลักๆ ได้สัก 3 แนวทางใหญ่ ๆ ค่ะ ซึ่งแต่ละอันก็มีทั้งจุดที่ดูสมเหตุสมผล แล้วก็จุดที่ยังเป็นคำถามอยู่เหมือนกัน
ครับ มีอะไรบ้างครับ
1 ก็คือเป็นหน่วยปฏิบัติการทางจิตวิทยา PsyOps ของรัฐบาล แนวทางนี้มองว่า MIB เป็นเจ้าหน้าที่รัฐจริง ๆ นี่แหละ อาจจะสังกัดหน่วยข่าวกรองหรือหน่วยงานลับอะไรสักอย่าง ที่จงใจแสดงท่าทีแปลกๆ
จงใจให้ดูแปลก
ใช่ค่ะ เพื่อสร้างความกลัวทำให้พยานดูไม่น่าเชื่อถือ แล้วก็ควบคุมข้อมูลเรื่อง UFO UAP ไม่ให้กระจายออกไป หรือเพื่อทดสอบปฏิกิริยาสังคมอย่างที่คุยกันไป จุดแข็งของทฤษฎีนี้คือ มันอธิบายได้ว่าทำไม MIB ถึงรู้ข้อมูลส่วนตัวคนอื่น แล้วก็ทำงานดูเป็นระบบ แต่จุดอ่อนคือทำไมต้องใช้วิธีที่มันดูเหนือจริงขนาดนั้นล่ะ
ใช่ใช่ทำไมต้องทำตัวเหมือนไม่ใช่คนขนาดนั้น
นั่นสิคะ มันจำเป็นแค่ไหนกับการแค่ข่มขู่คน
ครับ แล้วสมมติฐานที่2ล่ะครับ
2 คือหน่วยเก็บข้อมูลลับนอกระบบ Off Record Intelligence Unit ค่ะ อันนี้จะคล้ายๆ ข้อแรกแต่เชื่อว่า MIB อาจจะเป็นหน่วยงานที่ลับยิ่งกว่านั้นอีก คืออยู่นอกโครงสร้างทางการไปเลย อาจจะเพื่อเก็บข้อมูลเรื่อง UAP หรือเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องโดยตรง โดยไม่ต้องผ่านระบบราชการที่มันซับซ้อน
อ๋อ ทำงานนอกระบบไปเลย
ใช่ค่ะ การทำงานนอกระบบก็อาจจะอธิบายได้ว่าทำไมถึงไม่มีชื่อในสารบบ แล้วทำไมถึงใช้วิธีการที่ดูรุนแรงหรือดูไม่ปกติเท่าไหร่
เข้าใจครับ แล้วสมมุติฐานสุดท้ายล่ะครับ
3. อันนี้จะไปไกลสุดค่ะ คือสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ non-human entities อันนี้เป็นสมมุติฐานที่ตอบโจทย์เรื่องลักษณะทางกายภาพ กับพฤติกรรมที่มันผิดปกติมาก ๆ ได้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นผิวซีด ตาไม่กระพริบ เสียงเหมือนหุ่นยนต์ หรือการหายตัวไปเฉยๆ
อือฮึ
แนวทางนี้ก็มองว่า MIB อาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตนอกโลก สิ่งมีชีวิตต่างมิติ หรืออาจจะเป็น AI ขั้นสูงอะไรบางอย่าง ที่ปลอมตัวหรือแทรกซึมเข้ามาในสังคมเรา เพื่อวัตถุประสงค์บางอย่างที่เกี่ยวกับ UFO UAP โดยตรงเลยค่ะ
โห ทั้ง 3 สมมุติฐานนี้คือครอบคลุมตั้งแต่เรื่องที่เป็นไปได้ในโลกเรา ไปจนถึงเรื่องที่แบบเหนือจินตนาการไปเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วสิ่งที่ข้อมูลทั้งหมดพอจะบอกได้ค่อนข้างชัดเจนก็คือ ไม่ว่า MIB จะเป็นอะไรก็ตามนะคะ เงาดำในชุดสูทพวกนี้ก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราว UFO UAP ทั่วโลกอยู่ดี พวกเขามักจะโผล่มาในที่ หรือในช่วงเวลาที่มีรายงานการเจอวัตถุบินลึกลับ แล้วก็น่าสนใจนะคะ มีคนสังเกตว่าทุกครั้งที่มีหลักฐาน หรือข้อมูลใหม่ๆ เด็ดๆ เกี่ยวกับ MIB หลุดออกมาสู่สาธารณะเนี่ย เอกสารของ CIA ที่เกี่ยวกับปฏิบัติการทางจิตวิทยาเรื่อง UAP ก็มักจะมีการอัปเดต มีการแก้ไข หรือเพิ่มเติมข้อมูลอยู่เรื่อยๆ ในช่วงเวลาใกล้ๆ กันเลยค่ะ
โห เหมือนมีความเคลื่อนไหวอะไรบางอย่างที่สัมพันธ์กันอยู่เบื้องหลัง
ใช่ค่ะ ราวกับว่ามันมีอะไรอยู่หลังม่านหมอกแห่งความลับนี้นะคะ
เอาละครับ หลังจากที่เราได้เจาะลึกข้อมูลที่ ทั้งน่าทึ่งแล้วก็ชวนขนลุกเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับบุรุษในชุดดำกันเด็กพอสมควรเลย ก็ต้องยอมรับนะครับว่าถึงเราจะมีข้อมูลเยอะขึ้น แต่ความลึกลับโดยรวมมันก็ยังอยู่ แล้วก็อาจจะซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้ตอนแรกด้วยซ้ำไป
ใช่เลยค่ะ ความลึกลับมันยังคงอยู่จริง ๆ ข้อมูลที่เราดูกันไป มันก็ช่วยเปิดมุมมองให้เห็นความเป็นไปได้หลาย ๆ อย่างนะคะ ตั้งแต่ปฏิบัติการลับของรัฐที่ซับซ้อนมาก ๆ ไปจนถึงความเป็นไปได้ที่มันท้าทายความเข้าใจพื้นฐานของเราเกี่ยวกับความเป็นจริงไปเลย แต่ก็นั่นแหละค่ะ ยังไม่มีข้อสรุปสุดท้ายที่ชัดเจน หรือหลักฐานที่แบบฟันธงได้100%เลย
ทีนี้สำหรับผู้ที่ฟังการสนทนาของเราอยู่นะครับ มีประเด็นไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษที่อยากจะฝากให้ลองนำกลับไปคิดต่อยอดจากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ไหมครับ
มีคำถามหนึ่งค่ะที่คิดว่าน่าสนใจมาก แล้วก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนจากข้อมูลที่เรามีเลยนะคะ มันต่อยอดมาจากสมมติฐานที่ว่า MIB อาจจะเป็นหน่วยงานของรัฐบาลนั่นแหละค่ะ คือถ้าสมมติว่า MIB เป็นปฏิบัติการของมนุษย์โดยรัฐบาลจริง ๆ นะคะ เหตุผลเบื้องลึกของการที่เขาเลือกใช้วิธีการที่มันดูแปลกประหลาด ลึกลับ แล้วก็บางทีก็ดูเหมือนเหนือธรรมชาติขนาดนั้น มันคืออะไรกันแน่
อืม ทำไมต้องทำให้มันดูแปลกขนาดนั้น
ใช่ค่ะ การสร้างบรรยากาศของความกลัว ความสับสน ความรู้สึกว่ากำลังเจออะไรที่ไม่ใช่คนปกติ หรืออาจจะไม่ใช่มนุษย์เลยเนี่ย มันมีเป้าหมายทางจิตวิทยาอะไรที่มันลึกซึ้งไปกว่าแค่การบอกให้เงียบ หรือแค่ discredit พยานธรรมดาธรรมดาหรือเปล่า หรือว่าลักษณะที่มันไม่เหมือนมนุษย์พวกนั้นนะคะ จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่การแสดงเพื่อข่มขวัญอย่างเดียว แต่มันกำลังบ่งบอกหรือเผลอหลุดลักษณะบางอย่างเกี่ยวกับเทคโนโลยี หรืออาจจะตัวตนที่แท้จริงของปฏิบัติการนี้ออกมาเองหรือเปล่า
โอ้
การแสดงที่มันดูจงใจให้ผิดปกติขนาดนี้ มันมีนัยยะอะไรซ่อนอยู่กันแน่ นี่เป็นคำถามปลายเปิดที่ทิ้งไว้ให้ลองคิดต่อกันได้สนุกเลยค่ะ